สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออก วันที่ 30 เดือน 6 พศ 2568 นะครับกับแนวทาง นิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9ก็คัดให้เหลืออยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่า ผลมันจะออกอะไรนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูนิเคอิเช้านะผลออก 41418 นะครับก็ถือว่าเข้าที่8นะครับแต่ผมเจาะไม่เข้าเนาะ เข้า8วิ่งรูด ชุดวินของผมไม่มีเลข1นะ มี9มี0ข้าม1มาเนาะ9025นะครับข้ามเลข1ถือว่าแนวทางเข้าวิ่งรูดจากเดียว ส่วนนิเคอิบ่ายนะครับนิเคอิบ่ายก็หลุดนะครับอันนี้ เลขเด่นหลุดนะครับแต่ตัวประกบก็เข้าแล้ว2วินก็หลุดนะครับ วินเข้า2กับ7เดี๋ยวมันว่าเอาของเช้าไปออก ครับก็มาตามกันต่อเนาะแนวทางหลุดผมก็ต้องกราบขอโทษสมาชิกด้วยเนาะสำหรับบายหลุดมา2วันแล้วเนาะ ครับก็มาตามกันต่อนะครับวันที่1วันนี้ผมขอไปไวเนาะผมจะพยายามทำให้คลิปมันสั้นนะครับเพราะคลิปยาวนะครับ YouTube เขาไม่ค่อยผลักไม่ค่อยดันเนาะ มาดูนิเคอิเช้า VIP นะครับจุดพินผมให้ที่ 18027 นะครับ18027กับส่วนเลขเด่น ให้ที่ ผมให้ตัวเดียวแล้วกันเนาะนะครับเลข1กับ8นะครับ แต่ผมเน้นที่เลข1ก็เจาะไปเลยครับ18 10 12แล้วก็17 3ตัวนะครับให้ชุดเดียวให้ที่ 081 หรือ 018 ก็ได้ ก็ตามนี้นะครับสำหรับเช้า ตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ 18 นะครับชุดเดียว กลับไปกันต่อที่นิเคอิบ่าย VIP นะครับบ่าย VIP ชุดวิน ผมให้ที่ 83145 เลขเด่น ผมจับไปที่เลข 8 ตัวเดียวนะครับ เลข 8 กับ 3 นะครับจับที่เลข 8 ก็เจาะได้ 4 ชุดเนาะ 83 81 84 85 3ตัวจับให้ที่ 3 4 8 หรือ 3 8 4 ก็ได้นะครับ ก็เน้นในที่ 84 ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ 1 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ